โอกาสครั้งใหญ่ของคุณนะคะ จะมาในเหตุการณ์หรือลักษณะแบบใด สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ แม่หมอขอดู yes or no ก่อนว่า คอนเทนต์เนี้ย โอกาสใหญ่ๆ มันจะมีขึ้นกับคุณหรือเปล่า สามถึงหก เดือนนี้ ดูก่อน ถ้ามีเราจะไปดูกันว่าเรื่องอะไร แล้วแต่ไพ่จะออกมานะคะ อู้ปิวมาแล้ว โอ้ย โอกาสของความยุติธรรมหรือสิ่งที่เราต้องการที่จะได้ ไพ่จัสติสเนี่ยมันเหมือนกับโอกาสในการเซ็นเอกสารสัญญา หรือใครบางคนทำพาสปอร์ต ทำวีซ่า หรือใครบางคนวางแผนอะไรไว้แล้วแบบ ฉันทำงานมา ฉันอยากได้รับความยุติธรรม ฉันอยากเห็นความถูกต้อง ฉันอยากแบบเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชีวิต ฉันอยากทำอะไรไปแล้วใครเห็นตรงกับที่ฉันทำ หรือฉันอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกที่ถูกทางถูกเวลา โอกาสนั้นมันมีจริงๆคุณ จะติด แม่หมอ แม่หมอเคยเปิดคลิปเนี้ยรอบนึงแล้วนะคะ แล้วได้ใบเนี้ยคือคุณจะได้โอกาสครั้งยิ่งใหญ่คือมันถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกคนถูกจังหวะถูกโอกาส แล้วไพ่ก็ขึ้นมาย้ำจริงๆว่ามันมีนะคะ หนึ่งอาจจะได้รับเข้าทำงานในสถานที่ที่เหมาะสม อาจได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ถูกอกถูกใจ แล้วไพ่ขึ้นมาประมาณแบบบางคนเจอเส้นทางของตัวเองเลยอะโอกาสครั้งใหญ่คือเจอเป้าหมายในชีวิตเจอ life purpose ว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร ได้รับคำตอบที่ถูกต้องในตัวเอง ไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นคำพูดหนังสือคลิปวิดีโอคำตอบในตัวเองหรือว่าสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่พอเลขสิบเอ็ดขึ้นเนี่ยมีแล้วมีเกณฑ์บางคนได้เจอคนที่ใช่ ไม่ว่าคุณจะคิดตัดสินใจอะไรมันจะนำพาคุณไปจุดที่ใช่ จุดที่เหมาะสม จุดที่คุณรู้สึกไม่ส-ไม่สงสัยในกระบวนการความคิดไม่สงสัยในเหตุผลไม่สงสัยในเรื่องอะไรชัดเจนแบบตรงไปตรงมานะคะอ่ะแม่หมอพูดหลายเรื่องโอกาสแม่หมอขอโอกาสสำคัญที่สุดครั้งใหญ่ว่าคือเรื่องอะไรกันแน่เพราะว่ายังไงก็ต้องได้รับค่ะได้รับความยุติธรรมชีวิตคุณจะได้รับความยุติธรรมตื่นเต้นนะไพ่เก้าไม้เท้าไม่ขออภัยไพ่เจ็ดไม้เท้าไพ่แปดถ้วยขออีกใบหนึ่งสุดท้ายอู้อู้พลิกมาสองสองถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญโอกาสครั้งสำคัญของคนที่หลงเข้ามาชิมชมคลิปวันนี้ก็คือ คุณจะเจอคู่ค่ะ คุณจะเจอคู่ ใครที่โสดมานาน คลิปนี้นะ ใครที่โสดมานานแล้วแบบสนใจงานสนใจชีวิตไม่ได้โหยหาความรัก รู้สึกแบบอยากมีเส้นทางของตัวเองไม่เอาแล้วความวุ่นวะวุ่นวาย move on จากความรัก move on จากความคาดหวังทั้งหมด ไพ่สองถ้วยขึ้น ไพ่เด็กถือเหรียญขึ้น โอกาสครั้งที่หนึ่ง ใครบางคนที่โสดมานานแล้วค่ะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ใช่แบบไม่ต้องพยายาม ใครที่ทำงานมาแล้วยังไม่เห็นผลงาน หลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสครั้งใหญ่ของคุณคือ คุณจะมีสมาธิโฟกัส <coughs> คุณจะไม่สนใจแล้วว่าใครจะชอบไม่ชอบ แต่คุณจะทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วคุณจะหยิบจับเงินทองในโอกาสได้ แม่หมอรู้สึกแตะอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไพ่ใบนี้มันหมายความว่า เป็นดวงของคนที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือมีความรักความสัมพันธ์อะไรมาพร้อมโชคลาภเงินทอง เพราะฉะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสครั้งสำคัญมากๆที่มันเหมือนกับใครรออะไรได้สิ่งนั้นนะคุณรออะไรอยู่อะสมมติคุณรองานที่ใช่เนี่ยเนี่ยจะได้งานที่ใช่รองานที่ใช่ move on จากงานเดิมแล้วจะได้ไหมไพ่ตอบว่าใช่ คุณจะได้งานที่ใช่ โอกาสที่สองฉันคบกับคนคนนี้แล้วคนคนนี้ใช่ไหม ถ้าภายใน เจ็ดถึงแปด เดือนหลังจากนี้มันไม่ได้มีภาระพันธะอะไร มันไม่ได้มีแบบวิบากกรรมอะไร ก็มีเกณฑ์เป็นคนที่ใช่อยู่ต่อได้ ใครที่โสดมานานมากแล้วรู้สึกแบบเมื่อไรจะได้ยูเนียน เมื่อไรจะได้ลงเอย ไพ่บอกคุณปล่อยแล้วอะค่ะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป ใช่ เวลาที่ใช่มันมาแล้วนะคะ หรืออยากจะไปต่างประเทศจะได้ไปไหม ทำธุรกิจการค้าจะได้ไหม แม่หมอคิดว่าโอกาสครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะมันจะมาพร้อมความสุข partner หุ้นส่วน คู่ ความรัก มิตรภาพ เงินทอง ความสำเร็จ ความสุข ความสบายใจ ยินดีคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ค่ะ โอกาสครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ แต่คำว่ายิ่งใหญ่มันมันมันไปได้หลายทาง แม่หมอแค่รู้สึกว่าคุณรออะไรอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับจะได้รับสิ่งไหน คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น แต่คุณต้องปล่อยวางให้เร็ว ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ปล่อยวางผลลัพธ์ไปเลยค่ะ ไปมีความสุขกับชีวิต แล้วผลลัพธ์มันจะมาแบบน่าพึงพอใจ มากๆ